ทุกคนแฮมกำลังออกไปข้างนอก แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงครีมที่แฮมใช้ก่อนออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ใช่ครีมบำรุงผิวหน้า แต่เป็นครีมบำรุงผิวกายนะคะ เป็นตัวนี้ <clears throat> Aura White ค่ะ ทำไมถึงเลือกใช้ เพราะว่าแฮมเป็นคนที่ไม่ชอบครีมหลายตัว ไม่ชอบครีมตอนเช้าที่ฉันจะต้องพกแบบไปข้างนอกแล้วพกหลายๆตัวนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือน้องเป็นครีมกันแดดที่มีสารแบบคือมันดี ต้องดู เดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมนะคะ นี่ เนื้อครีมน้อง คือมันเกลี่ยง่ายแล้วคือแฮมเป็นคนไม่ชอบครีมกันแดด เพราะว่ากันแดดมันเป็นอะไรที่แบบมันเหนียวตัว คือทาครีมเสร็จแล้วต้องมาทากันแดด คือมันเหนียวจริงๆเนาะ นี่ทาเสร็จแล้วค่ะ น้องไม่ติดขนด้วยนะ แล้วคือแบบเกลี่ยง่ายมาก แล้วที่สำคัญคือหอมมาก มีส่วนผสมของกันแดดนะคะ แล้วก็บำรุงฟื้นฟูภายในแบบขวดเดียวคือจบนะคะ นี่ขวดละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ใครสนใจ inbox มาได้เลย ขวดใหญ่มาก ขวดนึงใช้ได้ประมาณเดือนถึงสองเดือนเลยนะคะ นี่สต็อกแน่นมากๆเลยจ้า ใครสนใจนะคะ อยากลองใช้เนาะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือของยังเหลืออยู่เพราะว่าสต็อกมาเยอะมาก เพราะฉันใช้เอาจริงๆ แฮมเป็นคนที่แบบใช้เนี่ย AURA White อะเดือนเดียวคือหมด แต่คนอื่นอะใช้ สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ เพราะว่าแฮมใช้เยอะมากๆ เพราะว่า love น้อง love มากๆเลย เพราะว่าน้องหอมมากๆ ใครที่แบบสนใจนะคะ ก็ลองทักมาปรึกษากันได้ว่าเฮ้ยถ้าแบบเป็นแบบผิวแบบแขนขาแบบขนเยอะอย่างเงี้ยใช้ได้ไหม แต่อันนี้คือจะบอกเลยว่าใช้ได้ เพราะว่าน้องแฮมเป็นคนที่แบบขนเยอะมาก แต่มันก็ยังใช้นะคะ แฮมจะบอกว่ามันดีจริงๆ ทุกคนต้องลองแล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรค่าที่จะเปิดบิลไปใช้ ไม่ควรมาซื้อทีแบบขวดสองขวด เพราะมันดีจริงๆนะคะ ใครที่แบบอยากลองนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ พร้อมส่งมากๆเนาะ เดี๋ยวนี้ น้องน่ารักมากนะคะ ขวดเดียวจบนะคะ ไม่ต้องไปมีกันแดดอีกหลอดนึง ไม่ต้องไปมีกันแดดอีกอีกขวดนึงให้มันแบบมันต้องพกหลายๆอย่างออกก่อนออกไปข้างนอกอะค่ะ แค่ตัวเดียวนะคะ เราสามารถออกไปข้างนอกได้เลย ไม่ต้องกลัวแดดละจ้า นี่นะคะ